สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งล่าง สูตรที่สอง ประจำงวดวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจารย์วางเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งไปให้นะคะ ไหนๆก็วางสูตรที่หนึ่งแล้วตามไปด้วยเลขวิ่งล่างสูตรที่สองเลยนะคะ เพื่อเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ตามนี้เลยเนาะ แนวทางของเลขวิ่งล่างนะคะ ของสูตรที่สอง อ่า ในตัวสูตรนะคะ เราจะใช้แสนคูณสอง บวกหมื่นคูณที่ด้วยสี่ บวกพัน สิบล่างนะคะ บวกสิบครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่สอง แล้วก็หน่วยครั้งที่สองคูณด้วยสี่นะ แล้วก็บวกกับแปดคงที่มีค่าเท่ากับ x เอ่อ ณ เวลานี้ก็จะเป็นแนวทางของเลขวิ่งล่างแบบตัวเดียวนะคะ จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก แปดเก้า นะคะ แปดเก้า มาคำนวณสูตรด้วยกันก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ แปดเก้า อาจารย์จะเปิดมานะคะ ที่หน้า ห้าศูนย์สี่ แล้วก็ข้างล่างออก สามหนึ่ง จะคำนวณให้ออกที่ แปดเก้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำตามคำสั่งสูตรที่ค่อนข้างยาวสักหน่อยนะคะ ก็มาคำนวณด้วยกันเลย ตั้งแต่งวดที่ออก สามหนึ่ง นะคะ ลองคำนวณสักงวดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาคำนวณอีกครั้งหนึ่งก็คืองวดที่เราจะใช้จริงนะคะ ตัวแรกเลยคือแสนนะคะ แสน เลขห้าคูณสองเป็นสิบ ต่อไปหมื่นหนึ่งคูณสี่ได้สี่ หลักพันแปด สิบล่างสาม แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่ง สอง ร้อยครั้งที่สอง ศูนย์ หน่วยครั้งที่สอง อ่า แปด เอ หกนะคะ หก คูณสี่ หก สี่เป็นยี่สิบสี่ แล้วก็แปดคงที่ตรงนี้เลยนะทำการบวกกันนะ ศูนย์ สี่ แปด เป็นสิบสอง สองกับสามเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดกับสี่นะคะ เป็นสิบเอ็ด และหนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะคะ งวดแรกได้ได้ที่เลขเก้า ในสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองได้เลขเก้านะคะ แล้วสูตรที่หนึ่งที่อาจารย์เพิ่งสอนไปได้ที่เลขแปดนะ ออกมาที่แปดเก้า นี่ค่ะงวดแรกงวดที่หนึ่ง ได้เก้านะสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งได้แปดสูตรที่สองได้เก้าก็เป็นแปดเก้าค่ะแบบนี้เลย ต่อไปงวดที่สอง งวดที่สองนะคะได้ที่เลขสอง ใครอยากคำนวณลองไปคำนวณนะคะอาจารย์ก็บอกสูตรไปแล้วนะคะก็ เออสูตรที่สองได้สองนะออกมาที่สองหนึ่ง ส่วนสูตรที่หนึ่งนะคะได้เลขหนึ่งอ่ะอันนี้ได้ครบ เลยนะสูตรไม่เหมือนกันก็จับ คู่กันไปเลยนะสำหรับคู่นี้ แต่ว่าปัญหาอยู่ตรงงวดที่เราจะใช้เนี่ยเออมันจะเดินหรือไม่นะคะ เอาที่ความชอบของส่วนบุคคลนะคะ ต่อไป งวดที่ออก สี่หกเลยนะคะ สี่หกคำนวณมาได้ที่เลขสี่ กับสี่หกได้สี่นะคะท่านผู้ชม ก็ออกมาที่สี่หก อันนี้ได้สี่อันนี้ก็ได้สี่เหมือนกันอันนี้มาที่ตัววิ่งนะคะมา ชนกันนะเลขสี่กับเลขสี่ออกสี่หกเลยค่ะ ต่อมาดูงวดที่สี่เลยนะคะงวดที่ออกสองแปด สูตรที่สองนี่ได้ที่เลขแปดนะคะ สูตรที่หนึ่งก็ได้ได้ที่เลขแปดเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ได้เลขวิ่งนะคะแปดชนกันก็ แปดนะ ต่อมางวดที่ห้า งวดที่ห้างวดที่ออกเก้าสี่นะได้ที่เลขสี่นะ สูตรที่สองเนี่ยได้เลขสี่ สูตรที่หนึ่งก็สี่ออกเก้าสี่ เป็นสูตรวิ่งล่างระยะยาวทั้งสองสูตรเลยนะคะ ต่อมานะคะ สูตรที่หกนะ เอองวดที่หกนะคะสูตรที่สอง เออได้เลขอะไรสามเจ็ดเลขสามนะคะ ได้เลขสามนะตรงที่ออกสามเจ็ดเนี่ย ส่วนสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะคะอันนี้ได้ครบล่างนะคะคือสามเจ็ด ต่อไปงวดที่เจ็ดนะคะขยับขึ้นไปงวดที่เจ็ดงวดที่ออกห้าเก้า ได้ที่เลข เก้านะคะ อ่าอันนี้ก็ได้หลักหน่วยนะเลขเก้าส่วนสูตรที่หนึ่งก็เลขเก้าเหมือนกันอันนี้ก็ชนกันได้ตัววิ่งนะคะ ต่อไปงวดที่ แปดนะคะ งวดที่ออกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ได้เลขศูนย์นะคะ ฝั่งนี้ก็ศูนย์นะคะ จะไว้ที่สิบก็ได้หรือหน่วยก็ได้ แบบนี้ไม่กล้าไขว้กันแน่นอนนะคะ ต้องทำเป็นตัววิ่งแน่นอนเลยนะคะ ศูนย์มาก็โอ้ วิ่งศูนย์แน่เลยนะ สองสูตรเหมือนกัน แต่ออกศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปงวดที่เก้า งวดที่ออกสามสอง สูตรที่สองนี่ได้เลขสามนะคะ ส่วนสูตรที่หนึ่งก็ได้เลขสามเช่นกันเนาะ ใครจะตามฝั่งไหนคะ สูตรนะ ครั้งที่แล้วก็ยังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เลข ระยะยาวเลขที่ห้าเนาะ อาจารย์ก็ให้ที่ห้าสอง ยังยังมีการหลุดนะคะท่านผู้ชม ยังมีการหลุดได้นะ เพราะฉะนั้นก็เอาที่เราชอบแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับคู่นี้ ต่อไปงวดที่ออกสามแปดสูตรที่สอง ได้เลขแปดนะคะ อาจารย์ดูที่สมุดเก็บสูตรอยู่นะคะ ใครอยากคำนวณก็ลองไปคำนวณเลยนะ ได้ตามนี้แหละ นี้สามอันนี้แปดก็ได้สามแปดอันนี้ก็ไม่เหมือนกันก็มาสูตรละตัว ก็มีลูกฟุกมาจนถึงงวดที่ออกสามแปดแล้วนะคะสำหรับคู่นี้ ต่อไปฮะงวดที่ออกหกหนึ่ง เป็นงวดที่สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดนะคะ หกหกหนึ่ง อาจารย์ดูในสมุดเก็บสูตรก่อนนะคะได้เลขหกนะคะเลขหก สูตรที่หนึ่งก็ได้เลขหกเหมือนกันเนาะตอนนี้ก็ชนกันนะคะ หก หกหกหนึ่งนะคะหกหนึ่ง อ่ะมาดูงวดที่แล้วนะคะสำหรับ สูตรที่สองนะกับสูตรที่หนึ่ง มาคำนวณสูตรที่ที่สองก่อนนะคะสูตรที่สองคือกำลังวางให้อยู่นี่นะคะก็คือแสน แสนก็คือหกนะหกคูณสองเป็นสิบสองหมื่นหก สี่หกยี่สิบสี่พันเก้า สิบล่างก็เลขหกนะคะที่ออกหกหนึ่งนี่แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่ง เลขสอง ร้อยครั้งที่สองเลขห้า หน่วยครั้งที่สองเลขเก้า คูณกับสี่นะเก้าสี่เป็นสามสิบหกแล้วก็แปดของที่บวกกันเลย สองกับสี่ก็เป็นหก กับเก้าก็เป็นสิบห้าห้ากับหกเป็นสิบเอ็ดหนึ่งกับสองเป็นสามสามกับห้าเป็นแปด แปดกับแปดเป็นสิบหกนะคะแล้วก็หกกับหกตัวนี้เป็นสิบสองได้เลขสองนะคะ สูตรที่สองนี่ที่กำลังคำนวณอยู่นี่ได้ที่เลขสองส่วนสูตรที่หนึ่งก็ได้ที่เลขสองเหมือนกันอันนี้ชนกันนะคะที่เลขสอง เนี่ยงวดที่แล้วอาจารย์ก็ถึงชอบเลขสองนะให้ให้วิ่งไปที่สองนะคะให้วิ่งไปที่สอง อาจารย์ให้ไปสองสามตัวนะงวดที่แล้วนะก็มีสองหนึ่งสองห้า สองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะคะแบบนี้ ประมาณนี้ ใครไม่ชอบแนวทางของเลขวิ่งนะคะมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะมันจะมีของงวดนี้นะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งลักษณะแบบนี้มันได้ที่เลขห้าก็มีนะคะแต่มันหลุดเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นขยับมาอีกหนึ่งงวดอันไหนที่มันเข้าที่ออก เอ่อสองหนึ่งนี่อาจารย์ก็วางให้แล้ว เอฟ ซี เท่านั้นนะคะเป็นผู้พิจารณาตัวเลขด้วยตัวเองนะคะชอบค่อยจัดนะคะไม่ชอบก็ดูไว้ก่อนนะ แล้วก็วิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมมันไม่จำเป็นต้องเข้าทุกสูตรนะ เออมันเดินเดินมาบางทีมันก็สะดุดหกล้มไปแบบนี้นะคะนี่เรามาคำนวณงวดนี้เลยนะคะงวดที่ สิบสามของวันที่สองมกราคมนี้นะคะ ตัวแรกเลยก็คือ หลักแสนเลขศูนย์นะศูนย์แล้วคูณสองได้ศูนย์ แล้วเราก็เอามาบวกกับหมื่นเก้าเก้าสี่สามหก แล้วมาบวกกับพันที่เป็นเลขเจ็ด นะคะแล้วก็สิบล่างเลขสอง สิบครั้งที่หนึ่งเลขเก้า ร้อยครั้งที่สองเลขเจ็ด ต่อไปก็หน่วยครั้งที่สองเลขสองคูณสี่สองสี่เป็นแปด แล้วก็อย่าลืมตัวสุดท้ายนี่แปดคงที่นี่แหละตามนี้ เดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่งนะแสนศูนย์คูณสองได้สองหมื่นเก้าสี่สามหกพันเจ็ด สิบล่างสอง สิบครั้งที่หนึ่งเก้าร้อยที่สองเจ็ดหน่วยครั้งที่สองสองสี่แปดแล้วก็ แปดคงที่แบบนี้ ต่อไปเราก็ลองมาบวกดูนะ เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วบวก ศูนย์หกเจ็ดก็เป็นสิบสาม สามกับสองเป็นห้าห้ากับเก้าเป็นสิบสี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง บวก กับแปดเป็นเก้าเก้ากับแปดก็เป็นสิบเจ็ดนะคะได้เลขเจ็ดท่านผู้ชม ตามนี้เลยเลขเจ็ดนะคะ อ่าอันนี้ไม่ตรงกันนะคะมีโอกาสมาด้วยกันคือเจ็ดสี่สี่เจ็ดหรือว่าสูตรใดสูตรหนึ่งเข้า ใครชอบสูตรขวามือนี่ชอบสูตรที่หนึ่งก็คือเลขสี่ใครจะตามเลขสี่ก็ตรงนี้นะคะ ส่วนสูตรที่สองได้เลขเจ็ดนะคะนี่ตรงนี้นะ อาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะว่าหวยมันจะออกเลขอะไรนะคะก็มีหน้าที่คำนวณให้ชมนะคะ ผลรอรอผลตรงนี้นะคะ ตัวนี้เจ็ดตัวนี้สี่นะถ้าพร้อมใจมาด้วยกันก็ เออประมาณนี้เลยนะเจ็ดสี่นะคะคู่นี้ ถ้าถ้าเลขชนกันก็มีโอกาสลุ้นเนาะถ้าเลขชนกันเนี่ยมันจะมีโอกาสเข้านะคะ เอ่อถ้าเลขไม่ชนกันนี่มีโอกาสหลุดนะคะเอ่อหรือว่ามีโอกาสเข้าเช่นกันแต่ว่าถ้าถ้าเข้านะก็จะเป็นเจ็ดสี่แล้วก็สี่เจ็ดหนีไม่พ้นคู่นี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้ ก็จะได้แบบชุดนี้ชุดเดียว แล้วสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะถ้าครบล่างแบบสี่ตัวก็จะมาไม่ครบนะแต่ถ้าเป็นครบล่างชุดเลขวิ่งเงินล้านนั้นมีครบแน่นอนนะคะมีทั้งสองตัวนี้แหละแต่ว่าเลขวิ่งเงินล้านมันก็มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะท่านผู้ชมเราไม่ทราบมันจะมาตัวไหนถ้าเป็นแต้ม แบบหกตัวนะแต้มหนึ่งนะคะ มีอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นแต้มชน แต้มมันจะชนที่เลขแต้มหกกับแต้มเก้านะคะเจ็ดสี่นี้ก็ไม่ใช่แต้มหกกับแต้มเก้าแต่แต้มหนึ่งก็มีอยู่เป็นบางสูตรเท่านั้นนะคะแต่ถ้าแต้มชนนะ แต้มชนสามสูตร แต้มก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดโอ้โหมีทุกอย่างนะคะท่านผู้ชม แล้วแต่เลยเนาะแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนานะ อันเก่าแต้มสาม อันเก่าเป็นสามหกเก้าออกสองหนึ่งแต้มสามเข้าอันใหม่นี่ได้แต่สองตัวเองฮะหกกับเก้านะที่แต้มชนนะคะนี่ ถ้าถ้าเจ็ดหนึ่งเอ่อเจ็ดสี่เป็นสิบเอ็ดแต้มชนไม่ได้นะแต่ว่าแต้มโดยทั่วไปบางสูตรมีนะคะ อันนี้ถ้าใครฟังอาจารย์อธิบายก็จะเข้าใจนะถ้าใครไม่ฟังก็ลากไปลากมาก็ไม่เข้าใจเนาะ นี่อันนี้คือแต้มชนนะขอใช้เป็นสีเหลืองนะจะไม่ใช่เด่นนะแต้มแบบนี้ แล้วถ้าเป็นแค่แต้มหนึ่งเนี่ยมันได้อยู่เป็นบางสูตรโดยเฉพาะชุดมาตรฐานแบบหกหลักมีนะคะแต้มหนึ่ง อ่าใครจะจัดก็จัดได้แต้มชนก็อาจจะหลุดได้อะไรได้นะ ทุกอย่าง โอ้ย ขอประทานโทษ เอฟ ซี สงสัยมีใครบ่นหานะ เออเจ็ดเจ็ดสี่นะท่านผู้ชมเจ็ดสี่สี่เจ็ดเอาตามนี้เลยเนาะ นี่แหละค่ะมันก็ เอ่อเป็นไปเช่นนี้นะเป็นตามแบบนี้เลย มีโอกาส อาจจะเข้าสูตรใดสูตรหนึ่งเพียงสูตรเดียวอาจจะเข้าสูตรที่สองเลขเจ็ดก็เป็นได้หรืออาจจะเข้าสูตรที่นี่ก็เป็นได้แต่ถ้าเป็น เอ่อแนวทางของหลักสิบล่างนะ ถ้าจะจัด เจ็ดสี่สี่เจ็ดเลขสี่เนี่ยดับ มาติดเป็นตัวมายากของอาจารย์ในทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยของชุดมาตรฐานนะคะมาตรฐานก็จะมีที่ไม่มา เอ่อสี่หกเจ็ดอะไรแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ จะจดไว้ไหมมีดับสิบล่างพิสดารนะคือสี่หกเจ็ดทั้งสองอันนี้เลยไม่มาในหลักสิบแต่ถ้าหลักหน่วยอันนี้มาได้นะคะถ้าจะมาก็จะเป็นแนวทางของ อ่าหลักหน่วยหรือ หรือว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดอันนี้อาจารย์ ไม่สามารถจะทราบเลยนะคะว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะแต่ถ้าให้ตามอาจารย์ก็จะตามในพวก เอ่อสูตรมาตรฐานมากกว่านะคะ เพราะว่ามันหลายสูตรจับมาชนกันแล้วได้เลขนะ แต่อันนี้มันเป็นแค่เพียงเลขวิ่ง มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดอย่างที่บอกไปเนาะค่ะ แต้มก็มีนะ แต้มหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง ท้ายๆคลิปนี่นะ เดี๋ยวหาก่อนนะนี่ค่ะ มันจะเข้าของของมาตรฐานนี่นะคะ ประมาณนี้ นะมีแต้มหนึ่งอยู่ นี่ ถ้าไปชนชนกันหลายๆสูตรมันจะชนที่หกกับเก้าที่ที่อาจารย์ติ๊กสีแดงไว้นี่ แต่เมื่อกี้สี่เจ็ดเป็นสิบเอ็ดก็แต้มหนึ่งตรงนี้มีอยู่นะคะ ตรงนี้แต้มหนึ่งนี่นะ สองหนึ่งแต้มสามหกหนึ่งแต้มเจ็ดแบบนี้นะสามแปดเป็นสิบเอ็ดสามสองแต้มห้าอันนี้เข้ามาทั้งหมดสิบสามงวดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสี่ไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุดสักงวดเดียวนะคะเดินแต้มนี้ก็เดินดีนะคะนี่ ทั้งหมดนี้หนึ่งนะ ไล่มา ยังเข้าอยู่ ถ้าสี่เจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดก็มีแต้มอยู่ในสูตรนี้แหละนะโอเคแล้วแต้มชนกันเป็นตรงนี้ ตามนี้เลยนะอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปดีกว่านะจะได้เห็นองค์รวมนะคะ ไม่ได้บวกให้นะไปบวกเองนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็คำนวณมาไว้ในเล่มนะคะ นี่เล่มเด่นนะคะก็คือ วี หนึ่ง นะคะ สูตรก็ตามนี้เลยที่ลอกลอกไปให้นะคะก็ตามนี้เนี่ย เรียบร้อยบวกไว้หมดแล้วนะคะท่านผู้ชมยกไปให้เฉยๆนี่ แคปตรงนี้ไว้ก็ได้นะ อันนี้เป็นสมุดเก็บสูตรเนาะอันนี้เป็นสมุดไว้เวลาเราเปิดไปเปิดมาก็ได้เห็นนะจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเป็นตัวนั้นมามีโอกาสมาได้ตัวนี้มีโอกาสมาได้กันลืมนะคะท่านผู้ชมเพราะเราไม่ได้เรียนแค่สองสามสูตรเราเรียนหลายสูตรแล้วมาวิเคราะห์องค์รวมทั้งหมดเลยนะคะจึงจะหาสองตัวล่างได้แบบ ผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะท่านผู้ชมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ